เด็กเยาวชนแล้วนะคะแน่นอนละค่ะถือว่าเป็นอนาคตสำคัญของชาติ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหลายคดีหลายครั้งที่ผ่านมานะคะ กลับพบว่าเด็กและเยาวชนกลายเป็นอาชญากรซะเองค่ะคำถามที่ตามมาก็คือปมสำคัญ ปมปัญหาของอาชญากรในวัยเด็ก ต้นต่อเกิดจากอะไร และอะไรจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะคะวันนี้ลงพื้นที่ไปหาคำตอบกับคุณวชราทิตเกตศรีค่ะ
ค่ะ
ภาพของเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นจากฝีมือของเยาวชนหรือวัยรุ่นที่ลงมือฆ่าผู้อื่นอย่างโหดเหี้ยม กลายเป็นภาพที่สะท้อนถึงความรุนแรงในสังคมไทยที่นับวันจะมีฆาตกรวัยเยาว์ให้เห็นเพิ่มมากขึ้น เช่นกรณีที่วัยรุ่น 6 คนรุมแทงชายพิการในพื้นที่ของสน.โชคชัยเมื่อกลางปี 2559 ที่เกิดขึ้นกลางวันแสกๆในย่านที่มีผู้คนพลุกพล่านอย่างโชคชัย 4 จนเป็นเหตุให้ชายพิการคนนั้นต้องนอนจมกองเลือดแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดย 2 ใน 6 คนที่อยู่ในกลุ่มมือสังหารนั้นยังคงเป็นเยาวชนอีกด้วย หรือเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เกิดเหตุคนร้ายฆ่าปาดคอชิงโทรศัพท์มือถือ iPhone 7 ของนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุแม้จะไม่ได้อยู่ในข่ายของเยาวชนแล้วแต่จากประวัติการเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นถึง 8 ครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ทำให้ทราบว่าชายคนนี้ได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางสายอาชญากรรมตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนเช่นกัน ซึ่งสิ่งที่น่ากังวลก็คือในยุคนี้อายุของอาชญากรเริ่มน้อยลงเรื่อยๆและก้าวเข้าสู่สายมืดเร็วมากขึ้น ซึ่งแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิตได้พูดถึงปัญหาของเด็กและเยาวชนในปัจจุบันที่มีพฤติกรรมความรุนแรงจนนำไปสู่การเดินทางเข้าสู่สายอาชญากรรมตั้งแต่วัยเด็กว่าสภาพสังคมในปัจจุบันถือว่ามีผลอย่างยิ่งต่อเส้นทางเดินของเด็กเนื่องจากในปัจจุบันครอบครัวในไทยเป็นครอบครัวเดียวพ่อแม่ต่างต้องทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัวจนละเลยต่อการให้ความรักความอุ่นกับลูกมากพอ และการที่เด็กคนหนึ่งจะกลายเป็นอาชญากรได้นั้นก็มีองค์ประกอบอยู่หลายด้านแต่ความเสี่ยงข้อหนึ่งที่มีผลกับพฤติกรรมของเด็กก็คือการขาดความผูกพันทางอารมณ์จากพ่อหรือแม่หรือผู้ปกครองที่ละเลยดูแลเอาใจใส่ โดยมีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกาพบว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีความผูกพันทางอารมณ์ลดลงไปกว่า 52% หรือเด็กที่มาจากครอบครัวที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับความรุนแรงหรือยาเสพติดก็จะกลายเป็นเด็กที่มีความผูกพันทางอารมณ์ลดลงไปถึง 30% ซึ่งการที่เด็กเหล่านี้จะกลายเป็นยุวอาชญากรก็มีแนวโน้มสูงถึง 80% อีกด้วย
เด็กที่ขาดสิ่งนี้ไปเนี่ยเราพบว่าอย่างกรณีเด็กที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงดูด้วยตัวเองต้องอยู่ในสถานสงเคราะห์มีงานวิจัยว่าแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนที่ขาดความผูกพันทางอารมณ์ไปถึงกว่า 52% หรือพ่อแม่ที่มีอุปสรรคปัญหาเช่นพ่อแม่ที่ติดสารเสพติดละเลยลูกเด็กมากกว่า 30% ก็จะมีโรคการขาดความ ผูกพันทางอารมณ์นี้ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเขาขาดตรงนี้เนี่ยโอกาสที่เขาเติบโตไปจะกลายเป็นยุวอาชญากร หรือเป็นอาชญากรเนี่ยจะมีมากกว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเรียกว่า 80% นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่น่าเป็นห่วง เราจะสามารถสังเกตเห็นเรียกว่าเค้ารางหรือว่าความเสี่ยงเนี้ยได้ตั้งแต่ประมาณขวบ2ขวบเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีกระบวนการวัดค่ะ มีเครื่องมือที่วัดว่าเด็กคนนี้เนี่ยน่าจะมีการขาดความผูกพันทางอารมณ์แล้ว ถ้าเรารู้เร็วนะคะ เด็กทารกเด็กเล็กเนี่ยเป็นเวลาทองของชีวิต รู้เร็วแล้วรีบแก้ไขให้เร็ว เราจะสามารถป้องกันอาชญากรตัวน้อยไม่ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ในขณะที่อีกมุมหนึ่งของสังคมความเสี่ยงของการก้าวเข้าสู่เส้นทางสายอาชญากรรมก็มีกลุ่มของเยาวชนที่ถูกปฏิเสธจากสังคมจำนวนมากในแต่ละปีที่ต้องเดินทางเข้าสู่สถานพินิจเนื่องจากมีพฤติกรรมความผิดร้ายแรงบางคนต้องออกจากโรงเรียนหรือครอบครัวไม่ยอมรับซึ่งจำนวนเยาวชนที่กระทำผิดกฎหมายและถูกจับกุมนั้นมีมากถึง 30,000 ถึง 50,000 คนต่อปี และส่วนใหญ่ก็พบว่ามีถึง 66.81% ที่มีประวัติออกจากโรงเรียนกลางคัน สุดท้ายเมื่อชีวิตของพวกเขาถูกสังคมมองว่าไร้คุณค่าการเข้าสู่วงการอาชญากรรมจึงไม่เป็นเรื่องยาก
มาถูกจับเสีย 35,000 ถึง 50,000 คนนะคะและในกลุ่ม 35,000 ถึง 50,000 คนเนี่ยนะคะสกัดออกมาแล้วก็เป็นเด็ก drop out เสียประมาณเกือบ 70% นะคะงั้นแสดงให้เห็นว่าการ drop out เนี่ยนะคะมันเป็นต้นทางของปัญหาอาชญากรรมเด็กในประเทศไทย อุดมการณ์ทางการศึกษาของเราเนี่ยนะคะมันคับแคบนะคะมันต้องการคนเก่งในกระแสหลักเพียงไม่กี่วิชาชีพ ถึงที่สุดเราก็ทิ้งเด็กจำนวนหนึ่งเอาไว้ข้างทางไว้ข้างหลัง หลังจากสถานการณ์ drop out ผ่านไปประมาณ 2 หรือ 3 เดือน มันจะมีงานชุมนุมเทพของเด็กๆ ที่เป็นผู้แพ้ใช่ไหมคะ ซึ่งถามว่างานชุมนุมเทพของเขาคืออะไร ก็อาจจะหมายถึงการปล้น หมายถึงการก่อคดีทางเพศ หมายถึงการก่อคดีทำร้ายร่างกายคนอื่น
อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้คงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายทั้งระดับครอบครัวชุมชนสังคมและสถาบันการศึกษาไม่ผลักดันเด็กออกจากสังคม แต่สร้างความเชื่อมั่นในคุณค่าต่อตัวของเด็กเองรวมถึงประคับประคองเด็กให้เดินไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องซึ่งถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดต่อการพัฒนาด้านจริยธรรมในอนาคต ซึ่งถือเป็นการเยียวยาจากระดับครอบครัวก่อนที่จะขยายผลไปสู่ระดับชุมชนและสังคมต่อไป ทีมพิกัดข่าวล่าความจริง now26 รายงาน